โดยสิ่งที่ผมจะทำก็คือการนะครับเพิ่มในส่วนของจุด support นะครับระหว่างตรงคานเหล็กนะครับถ้าเห็นว่าตรงนี้มันมีระยะห่างกันประมาณเกือบสามเมตรเลยนะครับที่ผมทำผมจะเพิ่มตัวคานเหล็กเนี่ยเข้าไปอีกสองเส้นระหว่างกลางเลยนะครับวิธีการที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นเพจแล้วก็ใช้เป็น stud เกลียวนะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ J-bolt L-bolt J-bolt L-bolt เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยราคาประมาณหนึ่งร้อยนะครับในงานนี้ถ้าซื้อเป็น J-bolt เนี่ยใช้จริงๆเนี่ยใช้ประมาณสักสิบหกตัวจะตีไปสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เลยครับแต่ว่าถ้าเราใช้ stud เกลียวเนี่ยแท่งหนึ่งมันแปดสิบนะครับเรามาตัดหั่นสี่ท่อนเนี่ยก็จะได้แล้วนะครับก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนอ่าฐานที่จะ support เนี่ยแบบนี้ออกมานะครับ สี่อันนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการขุดหลุมลงไปนะพื้นดินเก่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นดินที่ถูกถมมาประมาณสักสิบปีแล้วดังนั้นเนี่ยการที่จะยุบตัวเนี่ยก็คงน้อยแล้วครับแล้วผมก็จะทำเป็นแบบไม้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปวางนะครับแล้วก็เทปูนขึ้นมาให้เป็นลักษณะเสาสี่เหลี่ยมนะครับแล้วเราจะเอาตัว support ที่เป็นเพจเหล็กที่เราใส่ stud เกลียวเนี่ยเสียบลงไปแบบนี้เนี่ยทุกจุดเลยนะครับสี่จุดที่ผมจะเอาตัวคานเหล็กมาใส่ซึ่ง support ตัวนี้ระดับมันจะนะครับต้องให้ระดับมันพอดีกับคานเหล็กที่เราจะใส่ด้วยนะอันนี้เราต้องเซตระดับดีๆนะครับจากนั้นผมก็จะพยายามยกโครงสร้างเหล็กครับทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาให้ลอยนะครับแล้วเอาตัวเหล็กนะครับขนาดสี่คูณสองนะก็เท่ากับขนาดเดิมเลยหนาอยู่ประมาณสองมิลครับเสียบเข้าไปทั้งสองตำแหน่งนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมทุกจุดนะครับกับตัวแปเหล็กนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยทุกจุดเลยนะครับเราจะได้เป็นลักษณะโครงสร้างที่แข็งแรงเพียงพอแล้วครับถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการนะครับเสริมตัว support เนี่ยขึ้นมา กับตัวคานเหล็กของเรานะครับแล้วก็ทำการเชื่อมยึดหาตำแหน่งระดับให้ได้อีกทีหนึ่งนะก็จะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็พร้อมติดตั้งตัวแผ่นไม้พื้นของเราแล้วครับ